โมโคเซ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokos
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็บอกเพื่อนๆเลยว่าปีนี้ไม่ต้องซื้ออะไรให้นะคือเราบอกเพื่อนๆทุกคนเลยแต่ว่าเขาก็ยังแบบน่ารักอะค่ะจัดให้เรา
เหมือนจัดทริปให้เรากับพี่ขันโดยเฉพาะเลยเนาะ
ใช่ค่ะน่ารักมากๆก็มีค่ะก็
แล้วของขวัญจากพี่ขันล่ะคะ อะไร
เป็นอะไรบอกได้ไหม
มี ก็เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงค่ะ
อ๋อเราชอบหรืออยาก
ค่ะ
ไม่ถึงเป็นเครื่องเล่นแบบ
ได้เลย
ชอบแล้วก็อยากได้อยู่แล้วก็คือริต้าไปเจอที่บ้านคุณอาที่เดนมาร์กแล้วแบบ
อ่า
เป็นเครื่องเล่น B&O ก็คือเป็นของเดนมาร์กอะค่ะแล้วก็เขาก็ไปหาซื้อมาให้แล้วก็เป็นรุ่นปีที่เราเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ถนัดเรื่องแบบเครื่องเสียงอะไรแบบนี้เขาก็น่ารักมากๆค่ะ
แสดงว่าเขารู้ว่าเราชอบ
แล้วเพลงแรกที่เปิดกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงนี้เพลงอะไร
เซอร์ไพรส์
เป็นพี่ขันป่ะ
ไม่ใช
เออ
แต่
่
<laughs>
มันเป็นแบบเพลงแบบต้องเป็นเพลงเก่าๆเพราะมันเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะริต้าเปิด Norah Jones อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เซอร์ไพรส์เลยไหมคะพอเปิดมาแบบเป็น
เซอร์ไพรส์มากเพราะเขาบอกว่าเขาหานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ไปหาเจอที่ไหนมาคะเขาบอกไหม
น่ารัก ไม่ได้ถามรู้สึกว่าเขาไปหาตามแบบ ของ ในเน็ตในอะไรแบบนี้มั้งคะค่ะ
อย่างนี้เป็นของเก่าดูต้องแพงมาก
ไม่รู้ต้องถามเขาริต้าไม่ทราบราคาเลยค่ะ
เหมือนช่วงนี้แบบไปเที่ยวด้วยกันบ่อยมาก
จริงๆอะเจอกันน้อยมากๆเลยค่ะแต่ว่าถ้าจะไปไหนด้วยกันเนี่ยต้องล็อกคิวเพราะว่าเขาก็ยุ่งเราก็ยุ่งเหมือนเวลาไม่ค่อยตรงกันน่ะค่ะคือต้องล็อกคิวทั้งสองคนแล้วก็ค่อย ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทริปนี้ที่ไปล่าสุดนี่คือถือว่าเป็นทริปที่สวีทที่สุดหรือเปล่า
ไม่รู้
ได้ล่องเรือได้อะไร
ค่ะก็มีนิดหนึ่งอย่างงี้
เออ
<chuckles>
เขามีดูแลตัว
ไปทริปไหนอีกบ้างไหมคะพี่ริต้า
ค่ะ
จะมีไปทริปไหนอีกบ้าง
ยังไม่มีค่ะยังไม่มีวางแผนอะไรเลยค่ะ
ปีใหม่อะไรแบบนี้
ปีใหม่เขาทำงานเยอะค่ะแต่ก็จะไปเยี่ยมคุณพ่อด้วยค่ะ
บรรยากาศโรแมนติกแบบเขามีเยี่ยมเรื่องแต่งงานอะไรอย่างงี้มั้ย
ไม่มีค่ะไม่มี ยังไม่มีแน่นอนค่ะเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่าอะไรเอ่ยยังไม่พร้อมเลย
ยังไม่พร้อมค่ะค่ะยังไม่อยา ด้วยยังไม่พร้อมค่ะ
เพื่อนเพื่อนมีเชียร์ไหมคะ
ค่ะ เพื่อนๆก็เข้าใจนะคะก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยส่วนมากจะเนี่ยแหละค่ะเจอนักข่าวทีไรก็มีคำถามนี้ตลอดเลยค่ะ
เขากดดันไหมครับเพราะว่าเพื่อนๆในวงก็แต่งงานกันไปหมดแล้วเลยเออ
อย่าง พี่เดมพี่เมย์ไอยพี่ขันไอยพี่เดมพี่เมย์ก็ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กดดันนะริต้าไม่กดดันเลยแต่ว่าแค่แบบไม่รู้จะตอบอะไรแบบเจอพี่ๆนักข่าวก็ถามประเด็นนี้ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณพ่อ
ที่เราไม่พร้อมนี่ไม่พร้อมเพราะเรื่องอะไรคะ
เรายังไม่พร้อมอะค่ะก็
แล้วคุณพ่อที่เดนมาร์กแบบมีเชียร์ยังไงบ้างไหมคะ
ยังไม่ได้รู้สึกค่ะ ไม่มีนะ ก็ค่อยๆดูกันไปอะค่ะก็อยากจะค่อยๆดูเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาอยู่ด้วยกันก็น้อยมากๆเลยค่ะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าค่ะ
limit ไหมว่าสักกี่ปีดีถึงจะคุยจริงจังกันเรื่องนี้
สัก3ปีแล้วกัน
อีก3 ปีเลยเหรอไม่นานไปไหมอะ
ได้ไหมอะ
ไม่นานนะ
ไม่นานเนอะ
แป๊บเดียวเองนะเวลาผ่านไปเร็วมาก
แล้วเดี๋ยว
เอาแบบให้แน่ใจชัวร์ๆก่อนอะไรอย่างงี้ ค่ะ
จะวางแผนไปเที่ยวที่ไหนยังไงกันอีกไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะตอนนี้ไม่มีเลยค่ะก็ปีนี้คงไม่มีแล้วอะค่ะ
ปีใหม่ละฮะปีใหม่จะไปเที่ยว
ปีใหม่เขาทำงานค่ะค่ะ อาโอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากนะคะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว